สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันเสาร์ที่ 27 นะครับสิงหาคมวันนี้มีฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับการขอนะฮะมันมีนะฮะฤกษ์ขอเขาเรียกว่าทลิโทฤกษ์นะครับทอทหารลอลิงสระอิทอทหารทลิตแล้วก็โทฤกษ์นะครับ มันหมายถึงเรื่องของการขอนะครับบางคนเขาว่าขอมีอะไร ดีหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเด่นๆบ้างครับยกตัวอย่างครับโดยทั่วไปเขาก็ใช้วันนี้เป็นการขอพรก็ได้นะครับขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ถ้าการใช้ชีวิตประจำวันก็ขอให้ช่วยเหลือขอความเมตตาขอการสนับสนุนขอให้เรา เรื่องโน้มน้าวใจคนนะครับหรือว่าใครค้าขายก็ขอให้ซื้อของของเราก็ได้เขาเรียกว่าเป็นวันที่กระตุ้นยอดขายนะครับคุณอาจจะหาวิธีที่จะกระตุ้นยอดขายในเรื่องต่างๆเหมือนก็ขอให้มาซื้อของของเราประมาณนี้ครับนี่ก็เกี่ยวข้องด้วยนะฮะขอความรักขอคืนดีได้หมดนะครับนี่ใครจะบอกว่า จะขออะไรเยอะนะครับมันก็มีแล้วแต่จังหวะว่าเราจะขออะไรนะครับก็เราก็ไม่ได้แบบโลภมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ขอสิ่งนั้นหรือว่าต้องการจะทำอะไรให้มันสำเร็จก็ขอสิ่งนั้นประมาณนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับวันนี้ เรื่องของออนนี่ครับเรื่องของ นี่3ราศีดวงแฟนป่วยกายป่วยใจนะครับในช่วงนี้ด้วยนะครับลองเข้าไปดูนิดนึงได้นะครับว่า มี3ราศีนะครับหน้าปกสีส้มๆอย่างเงี้ยนะครับลองดูว่าช่วงนี้นะครับ แฟนช่วงนี้แฟนเรานะหรือคนที่เรารักนะครับไม่ค่อยสบายกายใจมีปัญหาและความทุกข์ใจนะครับบางทีเราอาจจะเห็นอาการแฟนมันแปลกๆนะครับแฟนอาการแฟนเขานะครับแปลกๆเราก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่าแต่อยู่ในถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ข่าย3ราศีนี้อ๋อเขากำลังมีปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขานะครับก็ลองเข้าไปฟังดูได้นะครับมาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ฮะเลขแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับเลขแรกคือ เลข1นะครับนี่ที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับเราใช้เลข1เป็นหลักครับอันดับ1เลยนะครับเลขต่อมาครับคือเลข9นะครับนี่ใครต้องการจะใช้ก็ใช้ได้นะครับเลขต่อมาก็คือเลข8นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเลข0ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข4สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้สีแรกครับคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาคือสีดำนะครับ สีต่อมาที่ใช้ได้คือสีทองนะฮะและสุดท้ายคือสีชมพูนะครับวันนี้เลี่ยงสีเขียว ห้ามเขียวเข้ม สัปดาห์นู้นห้ามเขียวอ่อนวันนี้ห้ามเขียวเข้ม เขียวอ่อนใช้ได้เขียวใบตองอ่อนใช้ได้นะครับแล้วก็ จริงๆวันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับ วันจันทร์ดับปกติหรือว่าบางคนเขาก็เรียกวันขอเงินพระจันทร์นะฮะ เขาก็มีความเชื่อว่าวันนี้เป็นวันแรม1ค่ำเดือน10นะฮะเขามีความเชื่อว่า วันนี้เกิดเหตุสิ่งใดอารมณ์เราเป็นสิ่งใดเรื่อง โดยรวมนะครับของวันนี้เป็นอย่างไรมันจะก๊อปปี้ไปอีก1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงให้วันนี้เป็นวันที่จิตใจปลอดโปร่งนะครับอารมณ์ดีๆนะแล้วก็เรียกว่าพยายามมีเมตตานะครับบางคนเขาให้ไปทำบุญนะครับใจมันจะได้มีความเมตตานะฮะหรือว่ามีจิตเป็นกุศลนะครับหรือมีโอกาสได้ทำบุญได้เรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ก็เหมาะกับการห้ามทะเลาะกันนะต้องบอกนะครับอย่าทะเลาะกับแฟนเราหรืออย่าทะเลาะกับคนรอบข้างนะครับเพราะว่ามันจะมีอะไรกระตุ้นเป็นพิเศษนี่และที่สำคัญในช่วงนี้อารมณ์นะครับมันจะแปรปรวนวันนี้นะครับ ผมพยากรณ์ดวง12ราศีหลายราศีเลยวันนี้อารมณ์แปรปรวนมากเลยนะฮะฉะนั้นเราเมื่อเรารู้เราก็ต้องแบบป้องกันด้วยนะครับคอยดูแลดีๆว่าอะไรที่จะทำนะครับวันนี้ก็อย่าประมาทถ้าจำเป็นต้องใช้เงินก้อนก็คิดดูดีๆนะครับมีโอกาสที่ถูกหลอกถูกโกงอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เรื่องของการเดินทางขับรถเนี่ยครับต้องระมัดระวังคอยเตือนฟังคลิปนี้นะครับใครที่มีลูกขับรถเร็วมีแฟนขับรถเร็วนะครับหรือชอบทำอะไรเสี่ยงๆวันนี้คอยเตือนเขาเป็นพิเศษหน่อยนะครับมันก็จะได้ไม่มีเรื่องนะฮะบางคนอารมณ์ร้อนนะเจออะไรแบบนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันแล้วนะครับก็ต้องคอยเตือนเขาหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ประคองอารมณ์ แล้วก็มีโอกาสทำอะไรที่เป็นบุญกุศลดีแล้วก็ทำอะไรในช่วงวันนี้เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับมีเงินเข้าว่าดีนะฮะแต่ถ้าวันนี้ต้องใช้เงินออกเป็นก้อนระวังจะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งเดือนนะครับอย่างนี้ไปด้วยนะฮะเนี่ยคือเขาเรียกว่าวันจันทร์ดับนะครับมันมีอิทธิพลในมุมของการ Copy วันนี้ไปใส่ในช่วงต่างๆของจากนี้ไป1เดือนนะครับนี่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่านี้ต้อง มีโอกาสก็ พยายามยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้แล้วกันนะฮะโอเคนะครับถ้าใครป่วยมันจะป่วยทั้งเดือนเหมือนกันนะ3วันดี4วันไข้นะครับโอเคนะฮะวันก่อนลืม iPad นะครับไปทำงานแล้วก็ลืมเสียบไว้ เสียบปลั๊กไว้นะครับเป็นไหมเพื่อนๆเวลาที่มีโทรศัพท์หรือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ามีพวกเครื่องโทรศัพท์เนี่ยนะฮะพอแบตมันหายไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะหรือว่าสัก3หายไปเหลือสัก 30-40% มันเหมือนโรคจิตนะต้องหาที่เสียบนะฮะ นิดๆหน่อยๆก็ต้องเสียบนะครับประมาณนี้นะฮะ มันแล้วแต่นะถ้าใครแบบเป็นเยอะหน่อย80ก็เสียบแล้ว90ก็เสียบชาร์จแล้วนะครับเนี่ยแต่ของผมมันวันนั้นเหลืออยู่ประมาณสัก20กว่าหรือ30นะครับก็เลยเสียบไว้นะครับแล้วก็ลืมนะฮะก็ยังดีที่มี ก็ยังเก็บไว้นะครับมีคนเก็บไว้นะก็ยังเนี่ยเป็นช่วงนี้เป็นโรคที่ ดาวพุธมันโคจรนะครับมีผลต่อดวงชะตาของผมมันก็เลยสังเกตได้ว่าช่วงนี้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวลืมไอ้นี่ลืมของไอ้นี่เดี๋ยวลืม iPad เดี๋ยวลืมนี่นะครับมันอารมณ์แบบนี้นะครับไอ้ ก็ให้ดูไว้นะครับโอเคนะครับหลักๆก็ต้องแต่ต้องมีคนชอบถามบ่อยนะครับว่า ผมจะขอ ดูดวงนะครับดูดวงส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะครับไม่ได้ดูดวงเพราะฉะนั้นเวลาพยากรณ์ ก็ดูตามในช่องใน YouTube นะครับเป็นหลักนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีใน TikTok นะครับคุณก็พิมพ์ชื่อณัฐนรรัตน์ก็ได้นะครับณัฐนรรัตน์นอนเนนมนกาท้อท้านะครับนรรัตน์ก็ได้นะฮะมันก็จะขึ้นมาไปดูใน TikTok ได้ TikTok มันจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับที่ผมเคยทำมา เพื่อนๆรู้ไหมว่า ผมเพิ่งรู้จำนวนนะฮะว่าตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ย ในจำนวนนะครับที่ทำคลิปมานะครับ กี่คลิปแล้วนะครับ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยใน YouTube เนี่ยมีทั้งหมดกี่คลิปนะครับใคร รู้หรือให้ทายก็ได้นะฮะว่าผมทำไว้กี่คลิปแล้วนะครับ จะดูว่าใครใกล้เคียงที่สุดนะฮะเอางี้ดีกว่านะทายหน่อยนะครับว่า YouTube ผมทำแล้วกี่คลิปนะครับ ใบ้นะฮะคือหลักพันนะฮะหลักพันเพราะฉะนั้นลองดูว่า ใครทายใกล้เคียงที่สุดนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะ ดูดวง12 ราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะของกรกฎนะครับใครที่มีภารกิจอะไรที่อยากทำให้ทำนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะสำเร็จมันก็มีเข้ามาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็อุปสรรคหน้าที่การงานหรือว่าจะทำอะไรก็ตามวันนี้นะครับคือเรื่องของอารมณ์นะครับวันนี้ดาวประจำตัวของคนราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์นะครับวันนี้พระจันทร์โคจรอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เลยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเขาเรียกว่าเป็นวันจันทร์ดับนะครับดาวประจำตัวเป็นพระจันทร์จันทร์ดับฟังแล้วดูแปลกๆนะแต่ว่าถ้ามองนะครับคือมันมีอะไรที่แบบอารมณ์ดีสุดปี๊ดคือมีเรื่องดีกับอารมณ์ดิ่งปี๊ดเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เราบอกว่าใครมายั่วยุอารมณ์หรือว่าใครทำอะไรให้เราแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับอย่าไปซีเรียสเครียดมากถ้าเครียดเดี๋ยวคุณจะเครียดหนัก แต่ถ้าอารมณ์วันนี้ดีๆชิลๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและภารกิจก็จะสำเร็จได้ด้วยดีด้วยแล้วก็การเดินทางก็ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการหมุนเงินใช้เงินวันนี้มันจะซื้อของที่เราถูกใจซื้อของตามกิเลสซื้อของในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ซื้อของที่เราจำเป็นแปลว่าค่าใช้จ่ายวันนี้ค่อนข้างเยอะทำอะไรวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายดีๆนะครับ บางทีมันไม่ได้แบบ เข้ามาให้ได้ตลอดนะครับมันจะตึงๆบางช่วงนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวช่วงปีหน้าช่วงเดือนหน้านะครับอาจจะมีเหตุอะไรให้ บางสัปดาห์ที่มันตึงมากๆเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าช่วงนี้ถ้า save ได้ให้ save นิดนึงนะครับการเงินค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับแล้วก็วันนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งของการเงินอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีการขวนขวายหาเงินหรือว่าใครค้าขายวันนี้มีโอกาสที่จะขายดีนะครับคุณจะทำโปรโมชั่น คุณจะหาวิธีที่จะกระตุ้นยอดขายนะครับจะสำเร็จนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของใครที่ตั้งใจนะครับจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับเมื่อเด่นแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง หนึ่งนะครับ อยู่เขาเรียกว่านัดหมายกันนะฮะนัดอยากเจอใครอยากคุยกับใครนะครับก็ได้หรือว่าจะจีบก็ได้นะครับใครที่โสดบางทีแบบรู้สึกดีกับใครคุณก็คุยกับคนนั้นหรือว่าหาเรื่องคุยกับคนนั้นก็ได้นะครับโอกาสจะตอบรับนะครับสัญญาณที่ท่านเรียก มีได้รับการตอบรับแล้วในอีกไม่ช้านะครับในช่วงนี้ก็แปลว่าความรักค่อนข้างจะเด่นนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงนี้ความรักอารมณ์รุนแรง ระวังการทะเลาะ ระวังอารมณ์หรือว่ามีปัญหาอะไรที่เราไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหรือว่าบางทีมีเหตุให้ปัจจัยให้ต้องแบบ ได้ร่วงรู้นะครับความลับอะไรบางอย่างหรือบางทีแฟนเราอาจจะระบายนะครับอะไรบางอย่างออกมานะครับฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องประคองเรื่องความรักนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ท่านที่สุขภาพร่างกายครับระวังป่วยไข้ไม่สบายวันนี้จริงๆระวังเรื่องของ อุบัติเหตุนะครับ มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็เข้าของเสียหายหรือสูญหายนะครับต้องระวังดีๆนะอารมณ์ช่วงนี้สวิงแรงก็ต้อง ควบคุมอารมณ์ด้วยใครเป็นความดันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนท่านที่อยู่วัยสววันนี้ต้องระมัดระวังคือเจ็บคอร้อนในแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับอันนี้ดูแทน ญาติพี่น้องหรือว่าบุพการีแทนก็ได้เนาะบางคนก็อาจจะดูแล้วก็ไปบอกท่านนะครับในช่วงนี้ในช่วงไหนที่ท่านป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรนะครับโอเคต่อมาชาวราศีสิงห์ครับวันนี้กิจกรรมอะไรที่ทำมีโอกาสจะ มีเรียกว่ามีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับคนราศีสิงห์อยู่คู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวอาทิตย์และจันทร์อยู่ข้างตัวนะครับ ในโบราณเขาบอกว่านี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายถึงอารมณ์รุนแรงต้องระมัดระวังอารมณ์นะครับวันนี้อาจจะมีอะไรที่แบบกระตุ้นอารมณ์ ให้โมโหพอโมโหก็ขึ้นปี๊ดเลย ให้อารมณ์ดิ่งแบบดิ่งลงไปเรื่อยๆครับมันก็ซึมเศร้าหงอยไปเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์ดีๆมันไม่ค่อยแบบไหลรื่นตามปกตินะครับมันเลยทำให้ช่วงการที่การตัดสินใจเรื่องสำคัญ เอาไว้ก่อนได้ครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับบางทีมันอารมณ์เราจะพาไปทำให้เหตุและผลมันหายไปนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับคนราศีสิงห์นะครับจังหวะชีวิตมันมีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยครับวันนี้อาจจะได้ไปในที่ที่เราอยากไปไปไหนกับครอบครัวนะครับ ดาวพระจันทร์มันจะพบวินาศนะครับวินาศมันหมายถึงเรื่องของการ ไม่ได้เตรียมความพร้อมหรือว่ามีเหตุปุบปับฉับพลันก็ได้นะครับฉะนั้นวันนี้อาจจะมีการเดินทางปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแผนปุบปับฉับพลันนะจะด้วยเรื่องเหตุผลก็ได้ก็ตามวันนี้ก็ต้องยืดหยุ่นอารมณ์เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเดี๋ยวเราจะอารมณ์หงุดหงิดนะครับฉะนั้นก็ต้องให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะว่าวันนี้พลิกไปพลิกมานะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับประมาณนี้มากกว่าเนาะโอเคนะครับต่อมานะเรื่องของ ความรักนะครับในช่วงนี้คนที่โสดนะครับ ถ้าอยากมีคู่นะช่วงนี้คนที่ แบบเรารู้สึกดีกับใครนะครับก็คุยกับเขานะครับเหมาะกับการคุยกับคนที่ชอบนะฮะเพราะว่าจังหวะชีวิตดาวพระจันทร์กับอาทิตย์นะครับมันเป็นคู่หยินหยางนะครับมันเลยทำให้ช่วงนี้อารมณ์ในสุนทรีสมัยก่อนเขาก็แต่งกวีกันในช่วงหรือว่าแต่งบทกลอนนะครับในช่วงอารมณ์แบบนี้แหละเพราะฉะนั้นการคุยกับใครอารมณ์มันจะพาไปความจริงใจบวกกับอารมณ์ทางเพศนะฮะก็เกี่ยวด้วยนะมันก็จะ ทำให้การคุยกันมันก็รู้สึกว่าจูงใจเขาได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับง่ายๆคือความรักดีวันนี้นะครับมันมีความรักมีความใคร่ค่อนข้างสูงนะครับคนราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ระวังอารมณ์ด้วยนะบางทีแบบคนเป็น เพิ่งจีบเพิ่งเจอกันนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ในช่วง 2-3 วันนี้อาจจะมีเหตุให้ อารมณ์พาไปนะครับก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังเรื่องแรกคือเรื่องของอาการเจ็บ เรียกว่า เจ็บจุกเสียดแน่นท้องครับแล้วก็ปวดขาปวดเข่านะครับช่วงนี้นะครับคือมันเป็นช่วงกลางลำตัวนะครับ กระเพาะนะครับลำไส้ แล้วก็หลังนะครับหลังก็หรือว่าก้นกบนะครับเขาเรียกหลังล่างคือก้นกบปวดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของผมหลุดผมร่วงนะครับช่วงนี้ปัญหาเส้นผมเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีเอาท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้ดวงตาสายตามีปัญหาด้วยนะครับต่อมาชาวราศีกันย์ครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสนะครับที่จะมีเรื่องฟลุกๆนะครับอาจจะมีเหตุให้ได้อะไรฟลุกๆเข้ามาหรือว่ามีเหตุให้ทำอะไรก็เหมือนกับอะไรที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะครับสมมติวันนี้คุณคาดหวังอะไรก็ตาม มันอาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังแต่ว่าบางเรื่องที่ เรา ไม่ได้คาดหวังอยู่ดีๆสำเร็จเฉยเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรนะครับปล่อยๆไปนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้น อะไรที่ทำนะครับในช่วงวันนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องของการหมุนเงินนะครับช่วงนี้คือมีเหตุให้เรื่องของการหมุนเงิน หนักขึ้นนะครับก็ต้องเซฟเรื่องของการเงินด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของคนราศีกัน มีโอกาสที่จะมีโชคฟลุกๆอันนี้ข้อดีนะครับโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากการค้าขายโชคจากการได้กินของอร่อยหรือว่ามีลาภปากโชคจากการเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปสำเร็จนะครับผมก็ว่ายังเป็นวันที่ดีของเรานะครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่คาดหวังนะครับ มันจะมีอะไรดีๆมากกว่าการคาดหวังนะครับวันนี้ทำอะไรก็ชิวๆไปอารมณ์ยืดหยุ่น สมมุติว่าต้องมีการเปลี่ยนแผนงานเปลี่ยนแผนการเดินทางเปลี่ยนการนัดหมายนะครับก็อย่าไปซีเรียสเครียดเอาตามความยืดหยุ่นก็คือมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้เดี๋ยวเราก็ตามน้ำไปในสิ่งนั้นนะครับประมาณนี้เนาะ ความรักครับช่วงนี้นะครับคนที่ โสดนะครับก็ ต้องระวังหน่อยนะครับช่วงนี้คือ มันมีคนเข้ามานะครับจริงๆคนโสดของคนราศีกันเนี่ยมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆเป็นระยะระยะ ต้องการหรือไม่ต้องการจะคุยกับใคร ก็มีคนเข้ามาเป็นระยะนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า อารมณ์ไม่ได้นะครับดาวประจำตัวแล้วก็ดาวความรักนะครับในช่วงนี้ มันมีแรงดึงดูดนะครับเข้ามาแต่ว่าอารมณ์รู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากสนิทเชื้อกับใครนะครับคุยได้ตามปกติแต่ยังไม่ค่อยอยากสนิทกับใครนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำนะครับต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราต้องทำนะครับวันนี้มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันดีมีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีมีอะไรก็ปรึกษาหารือหรือว่าเรียกว่าระบายให้กันได้ครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของการที่อยู่กับคนที่เรารักนะครับหรือว่าได้คุยได้ปรึกษาหารือกับคนที่เราสบายใจที่สุดนะครับจริงๆวันนี้ก็บอกการคุยกับคนที่มัน คุณสบายใจที่สุดนะครับเพราะว่าบางคน ไม่ได้มีคู่แต่ว่ามีคนที่เราชอบหรือว่าคุยแล้วสบายใจที่สุดช่วงวันนี้ก็คุยกับเขาก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ แล้วก็ต่อมาสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังครับในช่วงนี้คือเรื่องของอาการปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้เป็นไข้นะครับแล้วก็ระวังอย่างคือเรื่องของการปวดขาปวดเข่าหรือน่อง เกร็งหรือว่าตึงนะครับบางคนตะคริวนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในวัยสวครับที่ต้องระมัดระวังครับช่วงนี้คืออาการเรียกว่าเส้นผมมีปัญหาเรื่องของเส้นผมผมหลุดผมร่วงนะครับแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนนะครับมีอย่างที่ต้องระวังนะขาเข่ายังไม่ค่อยดีนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับมาดูบทสรุปครับนี่ครับชาวราศี กรกฎนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าคนเกิดกรกฎเนาะ เสน่ห์กรกฎนะครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นนะครับสีสันสดใสเข้าไว้แล้วก็โงเ่เฮงเด็กก็ไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับรวมไปถึงเรื่องของโง ฮวงจุ้ยโชคลาภครับวันนี้คลีแอนคลีนะครับห้องนอนนะครับแล้วก็ กิจกรรมที่ทำครับวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องการเงินนะครับดีขึ้นนะถ้าใครที่แบบคาดหวังเรื่องการเงินพอคาดหวังได้เพียงแต่ว่าระยะนี้นะครับดาวประจำตัววันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับและดาวประจำตัวคนราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์ อารมณ์วันนี้ขึ้นเร็วลงไวอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งมันชวนจะทะเลาะมันชวนจะ เรียกว่าทำอะไรมันขึ้นสุดลงสุดซ้ายสุดขวาสุดนะครับต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของอารมณ์นะครับมันจะมีเหตุให้ทะเลาะได้ง่ายหรือว่าใช้เงินแบบซื้อของแบบที่เราแบบโอ้ อยู่ดีเจอของถูกใจซื้อเลยอะไรประมาณนี้ครับจะต้องมาระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับประการต่อมานะครับเรื่องของ ออกกรกฎอีกอย่างที่ต้องระวังคือญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรารู้จักป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็โควิดนะครับฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่หรือว่าญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ป้องกันดีๆนะโอเคครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์ครับวันนี้ เสน่ห์ชาวราศีสิงห์ครับเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับโงเ่เฮงเด็กของไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้ว แล้วก็ทรงผมนะครับ แล้วก็ ฮวงจุ้ยโชคลาภครับ สัปดาห์นี้นะครับ Clean and Clean ห้องน้ำนะครับและคนราศีสิงห์เนี่ย กิจกรรมที่ทำนะครับมันมีความคืบหน้าในเรื่องที่เราต้องการนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ดาวเรียกว่าพระจันทร์ดับครับพอ เราประจำตัวคือดาวอาทิตย์พระจันทร์เข้ามานะครับแล้วก็มาทำให้กระตุ้นอารมณ์นะครับ ฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องการทะเลาะระวังเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็ทำอะไรก็ตามต้องอย่าใช้กิเลสหรือว่าอย่าใช้อารมณ์นะครับในการที่จะตัดสินใจ เหมือนกันจะพลาดได้ง่ายๆวันนี้ทำอะไรตามหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ใจเย็นๆเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งผลีผลาม คุณเจออะไรที่ถูกใจอย่าเพิ่งรีบซื้อคิดพิจารณาดีก่อนแล้วก็เดินทางวันนี้อาจจะมีขลุกขลักบ้าง ก็เตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมเวลาแล้วก็เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับวันนี้ดู อารมณ์แหละน่ากลัวที่สุดนะครับอย่างอื่นไม่น่ากลัวนะครับต่อมาครับชาวราศีกันย์ครับก็ต้องบอกว่าคนราศีกันย์เนี่ยเสน่ห์คนราศีกันย์เสื้อผ้าครับวันนี้เน้น two-tone 2สีหรือใช้สีมงคล2สีขึ้นไปนะครับและ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปาก แล้วก็ผิวหน้านะครับวันนี้ให้เกลี้ยงเนียนหรือก็แต่งหน้าให้แบบมีออร่าผ่องๆขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้นะครับ Clear and Clean นะครับห้องน้ำนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้สบายแล้วก็ไม่ได้ให้ไปนอนเนาะให้ไปอะไรที่ไม่ใช้นะครับหรือหมดอายุให้ออกไปนะครับแล้วก็วันนี้กิจกรรมเรื่องของการเงินมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้อะไรที่คาดหวังอาจจะไม่ได้ตามนั้นแต่อะไรที่ เรา ไม่ได้คาดหวังอะสำเร็จอะไรที่คาดหวังอะยากนะครับฉะนั้นวันนี้ใช้ชีวิตตามปกติ ตามหน้าที่ของเราไป แล้วก็ใช้ถ้าเรา อยากซื้อทั้งและทำอะไรก็ตามก็ซื้อได้นะครับบางทีบางคนแบบเงินจะทันไหมจะตึงหรือเปล่าสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเยอะนะครับก็ต้อง save นิดหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ความรักช่วงนี้มันจะเบื่อเซ็งๆนะครับแต่ว่าผมบอกว่าคนที่โสดนะครับการที่จะไปอยู่ใกล้ใครช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยได้ฉะนั้นถ้าไม่ได้ก็ถอยออกมานะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้คุยกับคนที่คุณ กับแฟนเราแล้วก็คนที่เราผูกพัน จะดีเป็นพิเศษมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะครับจะดีเป็นพิเศษเนาะ โอเคนะครับแล้วก็จบครับขอบคุณที่ตามมานะครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางค่ำกลางคืน ขอให้หลับสนิทและสบายแล้วก็หลับฝันดีนะครับทุกท่านเลยแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปก็ขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดสำเร็จอย่างที่เราต้องการนะครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันเนาะเป็นกำลังใจนะครับเรานัดกันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ ทุ่มครึ่งครับกับช่อง V Coconut ครับสวัสดีครับ